เอาล่ะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องคุรายามิกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาเล่น The Battle Cat กันต่อใน Legend Quest ด่านที่ 21-30 นะครับผม ก็อีกประมาณ 2 ตอนก็ Legend Quest ก็จะถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นคลิปที่ผมมาเล่นเหมือนเดิม เอาจริงๆ ถือว่ารอบนี้ผมเปลี่ยนอะไรไปเยอะนะ การเล่นหมายถึงการเล่นนะครับทุกคน ก็จากที่เขาเรียกอะไรนะ จากที่ผมจะพยายามฝืนเล่นไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่ได้แมวไม่ดี มันก็ต้องเปลี่ยนมาแบบเล่นแป๊บเดียว แล้วพอแบบได้แมวไม่ดีปุ๊บก็ต้องยอมเริ่มใหม่เร็วๆเลยครับ ซึ่งช่วงประมาณด่านที่ 28 เป็นต้นไปเนี่ย ผมว่ามันเริ่มยากมากแล้ว แต่มันก็จะไปมีง่ายบ้างตอนที่เราจะเจอศัตรูประเภทใหม่ แต่ยังไงก็ยากอยู่ดีนะครับ ก็มาต่อที่ด่าน 22 กันเลยครับผม ด่านนี้เป็นด่านที่เจอพวกนางฟ้าล้วนเลยนะ ก็อย่างที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้ แมวที่สุ่มให้มามันก็ไม่ค่อยแย่นะ แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างน้อยก็มีดัสลิมาให้ใช้ ก็ผมยังไม่ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่เลยทุกคน <laughs> มันก็เลยยังทำบิสวัมไม่ได้ อย่างที่บอกไป ก็อีกไม่นานละครับ เดี๋ยวทุกคนก็จะได้ดูกันละ ก็ผมคิดคอนเทนต์ไว้ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบทำถี่มาก ก็อาจเว้นวรรคเว้นช่วงทำไปบ้าง แต่ยังไงก็ทำอยู่ดีครับผม ในอนาคตเนี่ยผมจะทำคลิปที่เกี่ยวกับ Roblox Studio ด้วยนะ อันนี้แบบบอกไว้ให้ทราบเฉยๆสำหรับคนที่หลงเข้ามาดูนะครับผม <laughs> ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการสอนเขียนสคริปต์ ซึ่งกว่าจะถึงตอนนั้นก็อีกนานเลยล่ะครับ แต่ว่ายังไงก็ทำครับผม ส่วนตัวผมชอบเขียนสคริปต์มากเลยนะ ถึงผมตอนนี้จะยังไม่ได้แบบเขียนเก่งมากขนาดนั้น แต่ส่วนตัวก็ถือว่าชอบมากครับ ก็ถ้าถามว่าพื้นฐานผมเป็นยังไงตอนนี้ก็ได้แค่ทำอาวุธสักอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าพวกแบบระบบมอนอะไรแบบนี้ยังไงก็ต้องดูแบบการสอนอยู่ดีว่าเขาเรียกอะไร มอนเดินไล่ศัตรูเนี่ย มอนเดินไล่คนเนี่ย ต้องเขียนยังไงบ้าง ส่วนนี้ผมยังไม่ได้แบบยังไม่รู้มาก ผมได้แค่ประมาณพื้นฐานเล็กๆน้อยๆครับผม แต่ก็พอที่จะแบบทำระบบทำเกมได้เกมนึง ก็คงประมาณนี้แหละครับสำหรับ Roblox Studio ผม ก็อย่างที่บอกกันครับผม ถ้ามีอะไรก็คุยกันในคอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับคนที่มาดูนะ <laughs> ก็ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องเกมเลยเพราะว่า เอาจริงๆก็มันก็ไม่มีอะไรให้พูดมากหรอกครับ ก็อย่างด่านนี้ผมโชคดีได้แมวตะกล้องมา มันก็เลยง่าย เพราะว่าเจอนกที่มันวิ่งเร็วเร็ว บินแบบมันบินเร็วมากครับทำ damage 15,000มั้ง 15,000ต่อการโจมตีครั้งหนึ่ง แต่ว่าแมวผมเวลเยอะแล้ว อย่างแมวตะกล้องนี่ก็ เวล65เลยมั้ง เพราะว่าผมสุ่มได้กาชาเยอะ ด่านนี้ผมใช้เป็นแมวตะกล้องกับมิคุนะฮะ เพราะว่า แมวมิกุตัวเนี้ยมันมีความสามารถพิเศษในการหลบตัวบิน ใช่ แล้วแบบ ในสมัยก่อนผมเล่าเล็กๆแล้วกัน เพราะว่า สมัยตอนที่ผมเล่นด่านของ ไอตัวไซโคนอวกาศครับ แต่เป็นไซโคนแบบไซโคนดวงดาวเลยนะ ของ Cat of the Cosmos อันนั้นคือผมใช้เป็นมิคุกับไอตัว อีกตัวหนึ่งนะ ซึ่งมันเป็นตัวที่สามารถหลบเอเลี่ยนได้ แล้วก็มิคุสำหรับหลบตัวบิน ซึ่งอันนั้นอ่ะผมใช้แมว2ตัวนั้นอ่ะตอนที่ผมยังไม่ได้เก็บสมบัติ ของ chapter 2เลย แล้วทำให้ด่านไซโคนยากมาก แต่แมว2ตัวนั้นคือช่วยผมแบบช่วยจัดๆเลยครับ เพราะว่า มันหลบได้ ต่อให้มันตีทีละแสนกว่ายังไงมันก็หลบได้ครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้ผมชนะมาได้ แต่อันนั้นเป็นแบบช่วงตั้งแต่หลายเดือนก่อนมั้งครับที่ผมเล่น The Battle Cat สำหรับด่านนี้ตึงมือนิดนึงนะ ผมเริ่มใหม่ไปรอบนึง เพราะว่าตาที่แล้วมันแมวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ช่วงด่านหลังๆเนี่ยผมต้องใช้แบบพวกกลยุทธ์อะไรเล่นค่อนข้างเยอะนะ ถึงมันจะไม่ได้แบบเยอะมากแต่แบบมันก็ต้องใช้แล้วครับ อย่างเดี๋ยวด่านที่จะมาถึงเนี่ย น่าจะด่าน เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน <laughs> แต่สำหรับด่านนี้ก็ง่ายครับผม ได้เคยเลียมา คลิปนี้ก็ถ้าใครสงสัยว่าทำไมผมไม่แพ้เลยก็ คือผมตัดไปตอนที่ชนะเลยนะ ก็มันจะมีแบบตาที่เริ่มใหม่บ้าง แต่ส่วนมากก็จะเป็นตาที่ชนะเลยครับ ก็จะมีแค่ไม่กี่ด่าน สำหรับด่านนี้ผมจัดแมวให้มันมั่วๆนิดนึงนะ เพราะว่าต้องเล่นกระดวง และอีกอย่างคือผมเอาตัวคีมา2ตัวเลยครับ เพราะว่ามันมีตัวหัวสมองที่มันแบบ damage แรงมากๆ ซึ่งถ้าผมไม่เอาตัวคีมา2ตัวแล้วมันสุ่มไม่ได้สักตัวเลยฮะ สุ่มไม่ได้ตัวคีนั้นอ่ะ มันก็เสีย ก็ต้องแบบเสียมงกุฎเริ่มใหม่ไปเลย แต่รอบนี้โชคดีที่ได้ ตัวคีมาตัวหนึ่งครับ ด่านนี้ผมใช้แมวมังกรเป็นตัวโจมตีหลักนะ แล้วก็สลามด้วย นี่ครับผมแมวสมองมาแล้ว ผมยื้อกับมันหน้าป้อนนานอยู่นะ ก็คือตอนมันจะตีผมก็ต้องใช้ปืนใหญ่ยิงถอยไป เหมือนรอบนี้จะตีโดน ผมก็เลยต้องเอาปลาหมึกมากันก่อนที่มันจะได้ตีอีกรอบหนึ่งฮะ ไม่ดิ ตอนที่มันแบบ ตอนตีปุ๊บแล้วรีบปล่อยปลาหมึก มันจะทำให้แมวผมไม่ตาย แล้วมันก็ต้องยื้อได้อีกสัก 2-3 รอบ ซึ่งมันก็เลยทำให้ผม ฆ่าไอตัว สมองได้ โชคดีที่แมวผมพีแล้วตอนนี้มันก็ยื้อแบบใช้มังกรอย่างเดียวเลยครับผม แล้วก็มีเพลงพื้นหลังเหมือนเดิมนะครับ เพิ่งมาบอกตอนนี้ <laughs> แต่เพลงก็เป็นเพลงเหมือนเดิมครับผม เป็นเพลงชิลๆ แต่คราวหน้าจะหาเปลี่ยนแนวมาบ้างนะ แต่ยังไงก็ต้องเอาเป็นเพลงแนวที่ไม่มีลิขสิทธิ์อยู่ดีครับ ไม่งั้นโดน ก็มาถึงด่านที่ 28 แล้ว ด่านนี้เป็นด่านเอเลี่ยน ผมแพ้ไปรอบนึงด่านนี้เพราะว่าไอตัวหมาพุดเดิ้ลนะฮะ มันตีทีละ 70,000 แล้วแมวผมตาที่แล้วกันไม่ไหว ตาที่แล้วผมโชคร้ายไม่ได้แมวดีด้วยไงฮะ ก็เลยต้องเริ่มใหม่ แต่รอบนี้เหมือนได้แมวมาค่อนข้างดีเลย ก็นี่ครับผม ก็ฆ่าหมีไปได้ละ ด่านนี้จะมีหมี3ตัวครับ ซึ่งกลยุทธ์การเล่นด่านนี้มันมีหลายแบบ แต่ว่าก็ Uber เนี่ยแหละครับ ง่ายดี เดี๋ยว หลังจากจบ Legend Quest ซีรีส์ The Battle Cat จะไปต่อที่ Merstoria แล้วก็ มาต่อมงกุฎ4ดาวนะครับผม 4มงกุฎสิ ของ Story of Legend ให้มันจบไปเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาขึ้น Uncanny Legend กันต่อ ผม จะว่าไปผมใช้ตั๋วกาชาแมวสุ่มตู้ของตู้นี้ไปหมดละ เพราะผมกลัวว่าอันนี้มันจะเป็น collab ครั้งสุดท้ายฮะ ก็เลยจะสุ่มไว้ก่อน ผมได้ Uber มาตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผมให้ไปดูคลิปต่อไป ไม่คลิปหลังจบไอ้นี่เลยตอนเข้า Merstoria ผมโชคดีสุ่มได้ Uber มามั้ง แต่สุ่ม 20 กว่ารอบก็จะได้ ก็ หนักอยู่ ครับผม นี่ด่านนี้ก็ง่ายๆ ใช้แมวจากด่านที่แล้วก็ได้ครับผม บาฮามุดนี่เป็นแมวที่ผมชอบมากเลยนะ ก็อย่างที่ผมบอกไป เอฟเฟกต์ระเบิดมันโกงเกินแมวไปอะ <laughs> แต่ว่ามันบางเฉียบเลย แต่ก็สมดุลแล้วล่ะ หรือเปล่านะ <laughs> แต่นี้ผมดูอะไรนิดนึง เพราะว่า เจอไอตัว ของปลากระโห้นางฟ้า แล้วก็ไอตัว คาปิบาร่าสีแดง ซึ่ง มันตีแรงมากคาปิบาร่าสีแดง ผมเลยต้องเอาตัวแดงมาด้วย2ตัว แล้วก็นี่ครับ ผมเริ่มใหม่รอบนึง เพราะว่าไม่ได้ ตัวสีแดง ก็ผมได้เป็นไปไปมาครับผม ตัวถือค้อนที่อยู่ตรง มุมล่างขวา มุมล่างซ้ายครับ ตัวนี้เก่งนะ ถือว่าตีทีเดียวกระเด็นได้เลย ตีทีเดียวคาปิบาร่ากระเด็นเลยครับ ช่วงต้นผมก็แค่ดองตังโดยการปล่อยแมวที่มันราคาน้อยๆไปนะ แล้วก็ค่อยปล่อยไปไปมา ตี3ทีตายครับผม สำหรับไปไป แล้วต่อไปเราก็เอาเป็นแมว Delivery แมวที่อยู่มุมล่างขวาครับ เอ๊ะมันชื่อ Cafeteria สิ เป็นแมวโรงอาหาร ซึ่งตัวนี้มีความสามารถพิเศษในการโจมตีแรงกับนางฟ้า ซึ่งมีประโยชน์มากในด่านนี้ครับผม และก็จบครับผม สำหรับ 30 ด่าน ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และถ้ากดติดตามด้วยจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ ซาโยนาระครับผม